เต็มหน้าเลย
นี่ของใครควงล่ะใส่เอง แหมของพี่ป้อม สูบดีๆมันคนละอันกัน นี่ไงคะ เหลืออีกสองอัน
อย่า
เหลืออีกสองอัน
ต้องใส่นี่
หอมไหม
ผมต้องใส่นี่ ขอบคุณค่ะ
ก้มเลย ดูทำนะ
ขอให้ถูกหวย
สาธุเลขอะไรล่ะ
ฮะ
เลขอะไร
เลขอะไรไม่รู้ต้องเข้าวัดก่อน
มืดอะ
เอาปล่อย
ยกเว้นหน้าการบอก
เอาอีนี่
ได้เขานั่งไปกับเขาไปเลย บอกเก็บหมด
แต่ถ้าอยู่ฝั่งนู้นผ่านมาได้อยู่ ถ้าหันฝั่งนี้
ไม่เล่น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 
ไม่เล่นไม่เล่น
โอ๊ยตอนนี้
เราไปด้วยกันเราไปด้วย เอายิง
ตัวชี้ไปตรงนู้น
อันนี้ ลองแว่นลองแว่นลองแว่น
ทดสอบแว่นก่อน
ใช่
นางมีแอบ นางมีแอบ พี่เปิ้ลเสื้อ การพี่เปิ้ลเสื้อแห้งไปปะ มากเลยมองไม่เห็นหน้าหนูเลยอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้ก็ดูทำไงได้อะพี่
เออ
ไปไหนนะ
ก็มาน้ำเย็น
ใช่ของเราเย็น
ของเราเย็น
ของใครวะเย็น
เปียกแล้วล่ะเปียกแล้ว แจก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 
ว้าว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 
เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลมอบก่อน
ย้อนนะไม่เขาบอกว่าหน้าอย่าหน้าอย่า
เท่นะ
การมึงหลบจริง
อย่าหลบอย่าหลบ
ดิวไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย
เออ
สภาพจะไม่ไหว
ถ้าแต่งหน้าไหม
หมดแล้ว
ไม่เอามือไม่ว่าง
สวัสดีปีใหม่นะคะ
จัดการพี่ภูมิดิ ยืนเลย
ยาก เย็นนะ
น้ำเย็นไง
สภาพนี้ถ่ายไงให้หล่อ
ใจเย็นนะไม่ได้มีปัญหาใจเย็น
การ อ๋อให้มันดิ
เอาไปทำไมอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตกใจอะไรหนา นี่กูตกใจมือสั่นเลยเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยเอารถออกเอารถออก กลับบ้าน
จริงเลยสองคน
แกล้งอยู่
แกคะ แป้งสักหน่อยสิคะแล้วน้องพลอยแอมมาลูกน่ารัก
โอ้
เพิ่งอาบน้ำ.
ไม่ผิด
ถอดเสื้อนะ
มุกน้ำหมด
น้ำหมดเหรอ แล้วมึง
เดี๋ยว
รู้ได้ไง
ไม่พอ
ท่อใหญ่อะพี่
แต่ครั้งเดียวมันมีวันเดียวอะที่ต้องแต่
อันนี้ใหญ่ น้ำอะไร
ถ่ายรูปหมู่ ครบยังอ่ะ ก่อนจะแยกย้าย สวัสดีปีใหม่เดี๋ยวพูดสวัสดีปีใหม่หนึ่ง 2 3 8 9 10ใครอ่ะ
ยังจะประสาน
เหินฟ้าหงหยกเหินฟ้าอยู่ข้างในค่ะ จักรจันทร์อยู่ข้างในค่ะ
เพื่อนแป้งเพื่อน
มาดิ
แป้งเพื่อนอ่ะ
ใครมีปืนสองอัน ยังน้ำจะหมดหรอ เปิดเติมลงเติม
พี่ไม้ใช่ไหมคะน้องไม้ไหนดูแป้งโชว์แป้ง
แป้งเบบี้แต่ของน้องไม้ เบบี้มา
สดชื่นไหม สดชื่นแล้วเนาะโอเคสดชื่นเนาะ พอแล้วใช่ไหมใช่ไหมเห็นบอกโอเคแล้วสดชื่นแล้ว
ยังไม่โดนแป้งเลยนะ
ยังไม่สดชื่นเลยโอเคโอเค
เฮ้ยโดนกล้อง ยิงได้ป่ะยิงแฟนได้ป่ะ
ได้ค่ะ โอ้ย
ครบแล้วใครไม่เปลี่ยนบ้าง
สะดุ้ง
ถามว่ายังไม่แห้งอีก
ครับ
อยู่ไหน
เร็ว
โยกไหมผมโยกก่อนพี่เป้าผมโยกก่อน
อันนี้ไม่มีไรนี่ไม่มีน้
เอาไว้ก่อนพี่
ไม่อยากได้ปืน
ใครมีปืน
ปีใหม่ไม่เกี่ยว
เอายัง นับนะ 1 2 3
โทษค่ะ
ไป go go
ครับผม
ใครไปรอพี่เป้าบ้าง
เปียกมาก
ไปทางไหนไปทางนู้นหรือ
เดี๋ยวพี่ป๊อปจะกลับแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่ต้องขึ้นรถ
สนุกสนานลันลาเฮฮา
เอาว่าเล่นเมื่อไหร่ล่ะโอ้ย อย่านะ นี่ไว้อยู่นะ